สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เสนอขั้นตอน DIY กางเกงยีนครับ วันนี้ก็จะมีอุปกรณ์มีแปรงครับ แปรงแปรงลวดเราซื้อในไทยวัสดุนี่นะครับ แปรงลวดแบบนี้นะแข็งๆครับ แปรงลวดเป็นลวดลวดเหล็กหรือว่าลวดทองแดงก็ได้ครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สอง จะเป็นคัตเตอร์ครับ คัตเตอร์มีสองอย่างนี่แหละครับ แต่งกางเกงยีน จะมาแต่งให้มันขาดๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ขาดๆแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ เป็น DIY กางเกงยีนเห็นไหมครับ นี่ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ ขั้นตอนการกรีดให้มันเป็น แบบนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็จะ เอาปากกาหรืออะไรก็ได้ครับมา mark mark ตรงนี้ก่อนว่าเราจะทำถึงตรงไหนครับ แล้วก็เอาคัตเตอร์ครับ กรีดไปเลยครับ กรีดตามใยเส้นขาวๆนี่ครับ เส้นขาวๆที่มันเป็นลายขวางนี่ครับ กรีดไปตามแนวครับ กรีดเลย กรีดนี่ครับ กรีดไปเรื่อยๆครับ ลงน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับ น้ำหนักมือเราเบาๆก่อน ถ้าถ้าลงไปแรงๆ ทะลุนี่ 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 โดนขาครับ เลือดออกครับ อ่า แรกๆเราลงเบาๆก่อน กรีดไปเรื่อยๆ ใช้เวลาหน่อยนะครับ เรื่อยๆ แบบนี้ กรีดให้มันเลยแนวไปนิดนึงก็ได้ครับ ไม่เป็นไร กรีดลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ มันจะมีใยขาวๆนี่ออกมาครับ อ่า กล้องมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ คือใยสีขาวๆแบบนี้ มันจะเป็นลายขวางครับ คือเราเราให้กรีดขนานขนานไปตามใยขวางนะครับ อย่ากรีดอย่ากรีดเฉียงไปอย่างนี้ครับ อย่ากรีดเฉียงแบบนี้ มันจะขาดครับ เส้นเส้นขาวๆที่เป็นลายขวางแบบนี้ครับ เส้นเส้นแบบนี้มันจะขาดไปนะครับ เราก็กรีดกรีดไปเรื่อยๆ
กินเลย กินเลย กินเลย
กองเชียร์เราบอกกรีดเลยกรีดเลย อาจจะใช้เวลานานนิดนึงครับ สำหรับกางเกงยีนตัวนี้ก็จะเป็นผ้า ผ้าเป็นครับ ผ้าเป็นก็คือผ้าที่มันไม่ยืดครับกางเกงยีนผ้าผ้าเป็น อ่าไม่ใช่ผ้าเป็น เป็นกางเกงยีนผ้าตาย เออกางเกงผ้าตาย ผ้าตายมันจะไม่ยืด แต่ถ้าผ้าเป็นมันจะยืดครับ
ไปละสมองสมอง
เออไปแล้วไปแล้ว ก็กรีดไปเรื่อยๆครับ กรีดกรีดจนเราเราจะเห็นเส้นขาวๆแบบนี้ครับ ขึ้นขึ้นมาเยอะๆก่อนแล้วเราก็ใช้แปรงนะครับ แล้วก็กรีดไปเรื่อยๆก่อน ระวังระวังโดนขาตัวเองนะครับ นี่ D I Y ง่ายๆครับ เราทำเองที่บ้านก็ได้ครับ เราซื้ออุปกรณ์มาแค่ สองสามอย่างครับ อย่าง ก็มีปากกาไว้ไว้มาร์กก็ได้ครับ แล้วก็คัตเตอร์ แล้วก็แปรงครับ
อันนี้กระเป๋าของน้องคนนั้น อันนี้เขาเอาแล้วนะเนี่ย
ถ้าถ้าทำ ถ้าแต่ง D I Y นี้แนะนำให้ทำที่โล่งๆนะครับ อย่าไปทำที่ห้องเล็กๆนะครับ เพราะว่าฝุ่น ฝุ่นเยอะครับ ฝุ่น ฝุ่นที่เป็นเศษเล็กๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ฝุ่นแบบนี้ฟุ้ง มันจะฟุ้งเต็มนะครับ
คุ้ม
ก็กรีดไปเรื่อยๆครับ กรีดไปตาม เส้นแนวขวางนะครับ กรีดให้มันขนานกับเส้น เส้นสีขาวเอาไว้ครับ กรีดไปเรื่อย อ่า ได้แล้วตัวนี้ สำหรับ วิธีทำตัวนี้ครับ ผมก็ได้ไอเดียมาจาก คลิปต่างประเทศเขาครับ คลิปต่างประเทศของเขาก็คือต่อยอดมาจากคลิปต่างประเทศของเขา เขาจะเป็นใช้คัตเตอร์หรือว่ากรรไกร ตัดก่อนแล้วก็ใช้แหนบ ใช้แหนบดึง ดึง ดึง ดึงเศษนี่ออกครับ ก็คือถ้าเป็นแบบนั้นไม่ ไม่เสร็จง่ายครับ ก็คือ ใช้แบบนี้ดีกว่า เร็ว เร็วกว่าใช้แหนบดึงครับ
เร็วมาก
เร็วครับ เร็ว ครับ นี่
ไหนน่ะ
ถ้ากางเกงยีน กางเกงยีนถ้าอยากให้เส้น เส้นใยที่ขาวๆนี่อยาก อยากให้มันสวยก็เลือกให้เป็นเส้น เป็นเป็นกางเกงยีนผ้าหนาๆหน่อยนะครับ ถ้าเส้นใยมันจะออกมาสวยครับ
ยิ่งผ้าหนาก็ยิ่งใยยิ่งสวย
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งผ้าหนาๆยิ่งใยยิ่งสวยครับ ยิ่งผ้าเล็กบางๆนี่ใย ใยไม่ค่อยสวยนะครับ สำหรับใครที่ ดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว อยากที่จะเอาไปลองทำดู แนะนำให้หา กางเกงยีนที่เราไม่ใส่แล้ว หรือว่าหาเศษผ้ายีนทำ ดูก่อนก็ได้ครับ ถ้าอยากทำตาม ครับ แล้วก็ วิธีทำแล้วก็หาเป็นผ้าหรือว่า กระดาษหรือว่าอะไรลองลองขาแบบนี้ก่อนนะครับ ลองขาแบบนี้แล้วค่อยเราค่อยเอา เอาอ่า เอาเอาชิ้นงานเราวางทับแบบนี้ครับ เพื่อที่เราจะไม่ได้โดนขา แต่ว่าที่ที่ผมไม่ทำแบบนี้คือว่าอาจจะชำนาญแล้ว หรือว่า ผมอยากให้หน้าขาหน้าขาตรงนี้สัมผัสสัมผัสกับอ่าคัตเตอร์ เพื่อที่จะรองรับน้ำหนัก เราจะได้รู้น้ำหนักมือเราครับ ว่าเรากดลงแรงแค่ไหน แต่ถ้าผมเอาใส่ไว้แบบนี้ ไม่ มันไม่สัมผัส ครับ แล้วเราเราผมจะไม่รับ รับรู้ถึงแรงที่เรากดลงไป ก็เลยไม่เอาผ้ารอง สำหรับใครที่
กะน้ำหนักไม่ได้ไง
ครับการน้ำหนักไม่ได้สำหรับใครที่ หัดเอาไปลองแรกๆก็ต้องหาอะไรลองครับเตือนไว้ก่อนต้องหาอะไรลอง ไม่งั้น ทะลุนี่ทะลุนี่ทะลุนี่โดนขาตัวเองแน่นอน ครับ ก็ลองไปทำดูใกล้ใกล้ได้แล้วครับ ตัวนี้แผลใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่า มันต้องใช้เวลานานถ้าแผลเล็กๆแค่นี้เสร็จแล้วครับป่านนี้ นี่แผลใหญ่ กางเกงตัวนี้เป็นอ่ายี่ห้อลีครับ ลี ยี่ห้อลีครับเป็นหัวยืดครับลีดูป้ายใกล้ๆครับเห็นไหมครับ
อย่าบอกแบรนด์ดิ
อืม บอกบอกได้ไม่เป็นไรมันเป็นของมือสอง อืม แล้วก็กรีดกางเกงตัวนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้านะครับพรุ่งพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวลูกค้าก็มารับเอาละเป็นออเดอร์ลูกค้าให้ทำให้ตาม เรากำหนดว่าให้ขาดตรงไหนตรงไหนอะไรยังไง ส่วนใครที่เห็น คลิปวิดีโอนี้อยากไปต่อยอดอยากไปทำเป็นธุรกิจ ก็ได้นะครับ อยากจะถามว่า ทำยังไงยังไงก็ ไอ บี มาได้ครับทักมาได้ว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรยังไง อันดับแรกต้องเตรียมอะไรบ้าง เนี่ยพอเรากรีดตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็ นี่ครับใช้แปรงนี่ครับ
ไม่น่า
ตัวนี้แนะนำว่าฝุ่นฝุ่นเยอะนะครับ ฝุ่นฝุ่นเยอะ ฝุ่นจะเยอะหน่อยครับ ก็นี่เลยครับ แนะนำให้ทำที่โล่งนะครับ ถ้าทำในในห้อง
อืม ฝุ่น
ถ้า
ฝุ่นเยอะ
ถ้าทำถ้าทำในห้อง ถ้าทำในห้องหรือว่าที่มุมมุมแคบๆมันจะ มันจะฟุ้งเต็มเลยครับแล้วก็ห้ามเปิดพัดลมครับถ้าทำในห้องต้องทำในที่โล่งๆนี่
อืมขนาดทำที่โล่งนะเนี่ย
มันเสร็จเสร็จไวกว่าแหนบดึงครับ นี่เลย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วครับมาดูใกล้มา เร็วเสร็จแล้วไม่มีฝุ่นแล้วเอามาดูเอามาซูมเอาซูมใกล้ๆไม่เอามาซูมเอามาซูมดูนี่
อ่ะ จับอ่ะ
เร็ว นี่ครับเสร็จแล้วครับ อ่า
อืมฝุ่นเยอะมาก
ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ สำหรับใครที่สนใจ ก็กดติดตามกดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณครับ